อะไรจนย้อนยางย้อนยางจนเละนี่เลยเฮ็ดจังบ่เกิดค่ะขอบจากลูกอยากเข็นกันยังวะ
อืม อืม <laughs> งามสุดยอดเลยวันนี้พามาชมเห็ดเด้อจ้ะเด้อสวัสดีเด้อจ้ะมื้อนี้เอื้อยสวยพาน้องสวย มาเบิ่งเห็ดอีหยังก็เอื้อยเขาเอิ้นเห็ดอะไรจ๊ะ
เฮ็ดล่มจ้าพี่แล้วกำลังเพีย
เอานั่นเป็นจังซี่ติเจ้าคือ
เราเป็นจังซี่
เอา
คอยถึงบอกว่าแถวนี้เราเกิดเมื่อจะฝ่าไปเหยียบไปย่ำเราบ่ได้ไปแตะเรา
บ่ได้บ่ได้เนาะ เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องขอยสิให้เจ้าเบิ่ง
นี่ นี่แล้วจะเป็นแบบนี้
นี่ ปีที่แล้วเราตันไทยสิให้มาเก็บก็บ่ได้มาเก็บพ่อแม่พี่น้อง
เต็มเมิดแถวนี้น้ำสีมันขึ้นเมิดนี่ต้องมัน
ปาดนี่มันเป็นแนวจั่งซี้ติ
บ่กล้าเข้าไปแตะเพิ่นเพราะว่ามันจะเป็นขี้ขางกันบ้างสิล่ะ
บ่บ่บ่ เห็ดล่มวะติ
เออเฮ็ดล่ม
เบิ่งเด้อข่อยสิค่อยๆย่างข่อยก็ย่านเหยียบคือกัน
พุ่นเห็นบ่พุ่นพุ่น
นี่นี่นี่บ่แม่นซะบ่นี่นี่บ่แม่นบ่แม่นสีคือใบใหม่เลยเนาะ
เบิ่งสิเอากัน
ปาดเพียน่ะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพุ่นน่ะ
เพียเพีย
พุ่นน่ะพูนไปเบิ่งไปซาออกบ่เห็นติเป็นกออยู่ใต้ต้นไม้เห็นบ่พุ่นน่ะ
ใส่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อยู่ไสเห็นบ่แฮะเฮ็ดค่ะ
เห็นอยู่
<laughs> พุ่นน่ะ
<laughs> บู
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
๊ยงามคัก
บ่อยากไปแตะเพิ่นเดี๋ยวเราสิยุบ
บ่บ่บ่เฮาให้เลาใหญ่ก่อน
อีกสองมื้อเธออีกมื้ออื่นมื้อเธอจังมาเก็บเอา
แม่น แม่น พู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้องพี่น้องพู้นน่ะ
แต่มึงแต่มึงสิบ่ขึ้นหมดแล้วล่ะถ้าเบิ่งคันเพิ่นได้ขึ้นนี่เพิ่นกำลังซุ่มอยู่
อืม นี่เด้นี่เด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นนั้นน่ะนะเห็นบ่เห็นบ่นั่นน่ะน้อยๆเพิ่นน่ะ
ขึ้นหมดเพิ่นขึ้นเบิดจังสิ
เออเออ
อยู่ใต้นี่เพิ่นขึ้นหมดนี่
ปาดพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่กอห้ากอ
ปาดอลังการงานสร้างเขาเอิ้นว่าเห็ดล่มแม่นบ่
เฮ็ดล่มเดี๋ยวมีอีกชื่อหนึ่งชื่อเต็มๆของภาษาอังกฤษเพิ่นก็ลืมแต่ว่าภาษาเฮาเอิ้นกันนี่คือเฮ็ดล่ม
อืม ลืม คือคือคือเห็ดสาหร่ายเนาะ
คือเฮ็ดสลายคือดอกกะหล่ำเดะเลยเพิ่นโอ้ย
อืม อ้าย
ขอนใหม่แล้วอยู่พี่ปลายแล้วอยู่พี่
คือคือเห็ดดอกกะหล่ำเฮาเนาะคือเห็ดดอกกะหล่ำปีที่เฮาไปเก็บน่ะแหม
แมน แมน
ไสอันเมื่อกี้ที่เจ้าบอกข่อยมันอยู่หม้องใด
เอียง
อันน้อยๆก็แรงระวังเหยียบเด้อ
แพ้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 อันนี้เราก็อะไรก็แพ้
เออ ภาสิย่างไปเหยียบหัวเราซะล่ะนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเหยียบหัวเห็ดว่าติ
อืมเบิ่ง นี่ละเบิ่งแล้วแน่นี่
อืมเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแล้วดูนี่
ปาดให้
อันนี้เราเห็นคักนี่เบิ่งอ่ะ
อันนี้พามาชมเฉยๆนะคะ ไม่ได้พามาเก็บเด้อค่ะเด้อหมู่เจ้าพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อันให้ให้เบิ่งอันนั้นน้ำเขียด อัน
ข้างคกไอ้ข้างคกหน่อย
คางคกจ้ะ คุณโคกน้อย
ทางแถวเพิ่นกำลังเป็นเสือขึ้นมาเพิ่นสิเป็นยุ่มๆเยี่ยมๆขึ้นมา
ใส่ ไหนเสื้อเพิ่นเออเออ
บ่กล้าเข้าไปฟาดฟันเพิ่นอือเสือเพิ่น
อืม
ขึ้นจังสิ
มันก็สิขึ้นหม้องเก่าเพิ่นน่ะแม่นบ่
เอามัดเออ นี่หลุมที่ใหญ่มาเอานี่
อืมอืมใส่หลุมใดที่มาเอามื้อน่ะ
เห็นบ่นี่ นี่เด้
เออนี่หลุมที่เพิ่นมาเอา
นี่เด้ หลุมหนึ่ง
เออเอออืม
อืม คันเราเกิดอยู่นี่เราก็สิพอหลุมนี่ได้เก็บ
เออ เทิงๆน่ะเพิ่นขึ้นบ่
บ่ทั้งๆคุณบ่มีมีมีแต่ช่วงนี้แหละมีแต่ช่วงนี้แหละเพิ่นสิขึ้นนั่นล่ะ
อืม เออ แม่นบ่น้อเลาะเบิ่งล่ะบ่
ไปย่างจนเละหมดแล้วเด้ล่ะ <laughs> ว่ากันเด้
<laughs> พี่น้องเอ้ยนี่
จักสิจะ
ปาด
จักสิเอาจังได๋ล่ะจนย้อนย่างย้อนย่างจนเละนี่ล่ะเฮ็ดจังบ่เกิดค่ะขอบจากลูกอยากเข็นกันยังวะ
อืม อืม <laughs> งามสุดยอดเลยวันนี้พามาชมเห็ดเด้อจ้ะเด้อมาเบิ่งซื่อๆพี่น้องเบิ่งเป็นขวัญตานี่นี่เลยจะเห็นโตจริงเพิ่นเนี่ยปีที่แล้วได้เห็นนายเอื้อยอันเอาเอาไปให้แต่ว่านี่คือตัวจริงเสียงจริงก็เพิ่นใหญ่เนาะพี่จอยเนาะ
อืมโอ้โอ้ปีที่แล้วอลังการอีหลี
อืมให้เราใหญ่ก่อนนี่ให้ใหญ่คักๆก่อนค่อยเก็บ
แม่น อลังการอีหลีปีที่แล้วนั่น
เนาะ ให้เราใหญ่คักๆเราค่อยมาเก็บ
ควรแล้วมีการปกป้องกันไว้
อืมปก แล้วปกป้องกันไว้
ขึ้นมัดแถวนี่แต่สะอ่อนเราก็ยังดีเลยว่า
อืม เนาะ
เพราะว่าใบใหม่มันขึ้นมาอันนี้แค่อยู่ใบใหม่มันบ่บ่ปิดกันใบใหม่ปิดก็สิเหยียบหัวแตกหมดละมือละว่านี่ก็ได้
เอออืม เออ เนาะ
เลยว่าโอ๊ย
จำไว้หม้องที่เพิ่นขึ้นเฮา
ปีที่แล้วตรงนี้นะเน่าก่อปานเบลอเลยก็พี่ละไม่คิดว่าซั่น
เออ อันนี้ปีนี้พันขึ้นบ่
ปีนี้มันได้ขึ้น แล้วสิขึ้นแล้วล่ะอยู่ใต้ใบไม้อาจสิว่าในหูแต่
อืม เออ
เพราะว่าเฮาอั่นขี้คร้านขี้คร้านไปอันนั้นเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไปถือหัวถือ
แม่นเดี๋ยวไปถือหัวเพิ่น
เสื้อเพิ่นเดี๋ยวก็สิยุบอีกจังซี่นะ
แม่น
เรื่องของเรื่อง
เฮ็ดจั่งใดถ้าเราย่างไปพ้อเพิ่นสาบลาบอยู่แบบว่าเนาะ
เฮาก็สิกรีดซั่นตัว
เนาะ
เฮาก็สิเอาเต็มที่แล้วกรีดจนพ่อแม่พี่น้องว่าเศร้าถูกพี่น้อง
ป๊า ด อันนี้ อันนี้มันมันดีนี่ เจ้าเก็บไปแล้วกอหนึ่งมันบ่
สองกอค่ะ
เจ้าเก็บไปแล้วสองกอ
ทั้งหมดน่ะข้อยเก็บแล้วสามกอว่าซั่นตัว
สามกอเออ
กอน้อยน้อยน้อยหนึงแล้วก็
อืม
กลางขึ้นมาหนึงแล้วก็กอใหญ่กอหนึง
เออ
ที่ข้อยเก็บค่ะ
อืม แสดงว่ามันก็ขึ้นหลายกออยู่เด้อนี่พี่น้องจ๋า
ถ้าเบิ่งเลยคันฝนตกแรงๆมานี่เจ้าสิเต็มพืชไปหมดนี่
แม่นหือ ถ้าคือสิบ่ลุยเพิ่นคักปานใดดอกเนาะ
บ่บ่บ่
เจ้าบ่เฮาบ่เอาไม้ออกจากลาวบ่นั่นน่ะ
บ่ให้เราอยู่หั่นเหรอ
บ่
เจ้ามาเจ้าก็ระวังเอาระวังดิ
โอเค ไปเดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยพามาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ